คุณหญิงหมอพรทิพย์คือ GT 200 คดีที่สังคมมีความสงสัยยังไม่หายเคลือบแคลง ล่าสุดมาตรวจสอบร่างผู้ต้องหาตับแตกในคดีแขวนคอตายที่ DSI ทำไมบุคลากรผู้ถูกตั้งคำถามจึงยังรับบทค้นหาความกระจ่างเช่นนี้ ไขปมความไม่เข้าใจทำไมนักศึกษาไทยไม่รับรู้ความละเอียดอ่อนทางประวัติศาสตร์โลก หลังแต่งกายเลียนแบบเรดการ์ดและผู้นำนาซี รวมถึงชุดคอมมิวนิสต์จีนสมัยปฏิวัติวัฒนธรรม ในกิจกรรมรับน้องใหม่ บานปลายจนอธิการบดีต้องขออภัยต่อต่างประเทศ กินข้าวกับน้ำพริกอาจไม่ปลอดภัยเสมอไป มาดูปัญหาน้ำพริกพร้อมบริโภคไม่ผ่านมาตรฐาน อย่าปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ภาครัฐควรพัฒนาต้องเสียหายไร้การดูแล มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะ ทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมติด #In Her View มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่ว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรที่นักศึกษาศิลปากรแต่งชุดนาซีรับน้องพร้อมชุดเรดการ์ดด้วยนะคะ จนอธิการบดีค่ะต้องขออภัยต่อสถานทูตอิสราเอล เมื่อกี้คุณใบตองแห้งแซวไปนิดนึง เอ๊ะแล้วชุดเรดการ์ดนี่จะต้องไปคุยกับ เอกอัครราชทูตประจำ เอกอัครราชทูตของสถานทูตจีนอย่างไร คุณผู้ชมคิดยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในช่วง Facebook Live มาดูประเด็นแรกกันค่ะ คุณผู้ชมกรณีของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินพังงานะคะ ที่ แขวนคอนะคะ ใช้ถุงเท้าแขวนคอเสียชีวิต แล้วก็มีการตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมตับแตกคนก็ติดตามข่าวนี้กันมาพักหนึ่งนะคะ จนเมื่อวานนี้ค่ะ คุณหมอพรทิพย์นะคะ คุณหญิงพรทิพย์แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริงของกระทรวงยุติธรรมค่ะ ก็เปิดเผยนะคะว่าจะชี้แจงความกระจ่างอันดับแรกเลยที่คนตั้งข้อสงสัยว่าการแขวนคอนั้นเป็นการแขวนคอจริงหรือไม่ แขกคิดว่านอกจากคนไม่ได้ตั้งคำถามว่าแขวนคอจริงหรือไม่ถ้าแขกจำไม่ผิดนะคะคนตั้งคำถามว่าถุงเท้าที่ใส่นั้นสั้นเอามาแขวนคอได้จริงหรือไม่คุณหมอพรทิพย์พูดอย่างนี้ค่ะบอกว่าตรวจสอบพบรอยรัดที่คอต่ำกว่ากล่องเสียงนะคะ จากรายงานแพทย์ทั้งภาพถ่ายระบุว่าช่วงที่รัดคอยังมีชีวิตอยู่ซึ่งทำให้เชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นกรณีถูกแขวนหรือกรณีแขวนเองก็ยังมีชีวิตอยู่นั่นแปลว่าคุณหญิงพรทิพย์คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะบอกว่าไม่ใช่ว่าถูกซ้อมจนตายแล้วค่อยเอาไปจับแขวนคอทีหลังเพราะว่าตอนแขวนคอยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้ เรื่องว่าบานพับประตูคนก็สงสัยว่าบานพับประตูเนี่ยเราไปแขวนคอตายที่บานพับประตูได้ด้วยหรือ คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะบอกว่าได้จำลองเอาคนที่รูปร่างสูงเท่าผู้เสียชีวิตก็สรุปได้ว่าจากบานพับประตูก้นจะลอยเหนือพื้นประตูซึ่งมีความเป็นไปได้โดยส่วนของบานพับประตูประตูจะต้องปิดเท่านั้นจึงจะแขวนได้ซึ่งก็อยู่ที่ว่าผู้ตายจะถูกจับแขวนหรือแขวนเองส่วนที่มองว่าถุงเท้าจะแขวนคอได้หรือไม่นั้น เมื่อตนชั่งน้ำหนักดูก็เป็นไปได้ คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะในฐานะที่เป็นหมอและเป็นนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อตนนะคะชั่งน้ำหนักดูก็เป็นไปได้ แขกก็ไม่แน่ใจว่าการชั่งน้ำหนักของแต่ท่านอาจจะบอกว่าท่านเป็นผู้มีประสบการณ์นะท่านถึงสามารถใช้วิธีชั่งน้ำหนักเองได้มาถึงประเด็นตับแตกค่ะ คุณหญิงพรทิพย์พูดอย่างนี้นะคะบอกว่า เรื่องตับแตกเนี่ย จะหารือกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ในด้านการผ่าตัดช่องท้องเพื่อให้คำแนะนำในสภาวะตับแตกว่าเกิดก่อนหรือหลัง ทีนี้พอดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็บอกว่าช่วยไขปริศนาในกรณีนี้ได้มากเพราะเมื่อเวลา 2:20 น.ยังไม่พบว่ามีอาการตับแตกแต่มาพบตอนสายคือพบในเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาตอนเช้า คือพอคุณหญิงหมอพรทิพย์พูดอย่างนี้นะคะแขกก็เลยต้องย้อนกลับไปดู Facebook ของคุณหมอเหรียญทอง คือคุณหญิงพรทิพย์พูดว่ามาพบตับแตกตอน 9 โมงถึง 10 โมงนี่ไปตับแตกตอนไหนล่ะคะคือถ้าดูจาก Facebook คุณหมอเหรียญทองเนี่ย 1:10 น.นะคะโรงพยาบาลมงกุฎเนี่ยแจ้ง โรงพยาบาลได้รับแจ้งนะคะ ทีนี้ 1:15 เนี่ยรถโรงพยาบาลไปถึง DSI เมื่อไปถึง DSI แล้วก็ทำ CPR พอ 1:33 น.นะคะ ก็ส่งไปที่ห้องฉุกเฉิน 2:40 น.เข้าห้องอภิบาลผู้วิกฤต แล้วคุณธวัชชัยเสียชีวิตเมื่อ 4:45 น.นะคะคุณผู้ชม แล้ว เวลา 8:15 นาทีค่ะคุณผู้ชม 8:15 นาทีปอเต็กตึงย้ายศพไปชันสูตรนะคะที่สถาบันนิติเวช เพราะฉะนั้นเป็นอันว่า ถ้าคุณหญิงพรทิพย์พูดว่าช่วง 2:20 ยังไม่พบว่ามีอาการตับแตกนั่นแปลว่าช่วง 2:40 ซึ่งอยู่ในห้องอภิบาลผู้วิกฤตเนี่ยตับยังไม่แตกทีนี้คำถามก็คือว่าช่วงแปลว่าคุณหญิงหมอกำลังจะพูดว่าอะไรตับแตกช่วง 2:00 ถึง 4:00 หรืออะไรอันนี้แขกไม่ทราบคือแขกพยายามเทียบไทม์ไลน์อยู่นี่ถ้าเขาเสียชีวิตตอน 4:45 เนี่ยแล้ว 8:15 ปอเต็กตึงย้ายศพนะคะไปชันสูตรก็แน่นอนใช่ไหมคะว่าจะต้องไปพบการตับแตกตอน 9 โมง เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันอยู่ในขั้นตอนชันสูตรศพแล้วก็เลยทำให้คือแขกอ่านข่าวแล้วแขกงงอะค่ะว่าเอ๊ะเราไปตับแตกตอนไหนตอนขนศพเหรอหรือตอนปอเต็กตึงย้ายหรือไปตับแตกตอนชันสูตร คงจะต้องรอรายละเอียดนะคะเพราะว่าคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกว่าวันอังคารที่ 20 นี้แหละค่ะจะหารือกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ในด้านการผ่าตัดช่องท้องเพื่อที่จะพิสูจน์ต่อไปว่าที่บอกว่าตับแตกนั้นไปแตกตอนไหนทีนี้มาดูโปรไฟล์ของคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะก็อาจจะทำให้สังคม แบบเอ๊ะจะยังไงดีเพราะคุณหญิงก็มีหลายคดีอย่างเช่นกรณีฆ่านายห้างทองที่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้องนายนพดลใช่ไหมคะแล้วนายนพดลเนี่ยก็ฟ้องหมอพรทิพย์กรณีเบิกความเท็จนะคะที่คุณหมอเนี่ยไปฟันธงว่าเป็นการฆาตกรรมนะคะไม่ใช่การฆ่าตัวตายคดีเกาะเต่าเรื่อง DNA คนงานชาวพม่าของคุณหญิงหมอพรทิพย์ซึ่งก็ไม่ตรงกับข้อมูลจากทางตำรวจหรือที่หนักสุดนะคะกรณีเรื่อง GT 200 เนี่ยทำให้เรียกได้ว่าเครดิตของคุณหมอพรทิพย์ก็ไม่ค่อยมีนี่พอมาถึงเรื่องพิสูจน์กรณีของคุณธวัชชัยอนุกูลถ้าหากว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์สามารถพิสูจน์จนได้ความจริงออกมาเป็นที่น่าเชื่อถือนะคะก็อาจจะทำให้ ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของคุณหญิงหมอพรทิพย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่แขกคิดว่าสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปถ้าเรายึดเอาไทม์ไลน์ตามเวลานะคะของนายแพทย์เหรียญทองที่เขียนเอาไว้มันก็ไม่น่าจะยากนะคะถ้าคุณหญิงหมอเนี่ยไปยืนยันว่า 2:20 ตับยังไม่แตกเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูละค่ะว่าตั้งแต่ 2:20 จนถึง 4:45 ที่คุณธวัชชัยเสียชีวิตเนี่ยตับไปแตกตอนไหนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะไปคุยกันเรื่องนักศึกษานะคะใส่ชุดเป็นฮิตเลอร์แล้วก็เป็นเรดการ์ดเกิดอะไรขึ้นเราจะไปคุยกับคุณภานุไตรเวชซึ่งศึกษาประวัติศาสตร์เยอรมันเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไทยแอร์เอเชีย สายการบินราคาประหยัดที่ดีที่สุด 7 ปีซ้อน
กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะ คุณผู้ชม กรณีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ แต่งกายเลียนแบบเรดการ์ดแล้วก็ผู้นำนาซีในกิจกรรมรับน้องใหม่ก็เป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศ หรือว่าสำนักข่าวต่างประเทศก็นำเสนอข่าวนี้ เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่นักเรียนนักศึกษาไทยแต่งแฟนซี เป็นชุดฮิตเลอร์ ชุดนาซี ชุดทหาร SS แต่คราวนี้นะคะมาแปลกมากเลย คือมา combo ค่ะ มากันทั้งเรดการ์ดแล้วก็มาทั้งนาซี จนอธิการบดีนะคะจะต้องส่งจดหมายแสดงความเสียใจ แล้วก็ขออภัยต่อเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างเป็นทางการกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย แต่ก็อย่างที่เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะว่าคุณใบตองแห้งเองนะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วเรดการ์ดนี่จะยังไง จะไปคุยกับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยด้วยหรือเปล่ากับการแต่งชุดเรดการ์ดนะคะเพราะว่ากรณีแต่งเป็นฮิตเลอร์เนี่ยมันผิดแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่การแต่งเป็นเรดการ์ดนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามีกรณีนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าทางการจีนเนี่ยเขาวางนะคะตำแหน่งของเรดการ์ดไว้ตรงไหนในความทรงจำแล้วก็ในภาพพจน์ของประเทศชาติของเขาแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องการแต่งชุดนาซีก่อนเพราะคนก็ตั้งข้อสังเกตกันอย่างนี้ค่ะว่าแต่งประชดหรือเปล่านะคะแบบที่อาจารย์วิโรจน์พูดรู้แต่เพื่อจะเสียดสีหรือไม่ 2. แต่งด้วยความไม่รู้ 3. รู้แต่ชื่นชมมันเป็นเพราะเหตุใดกันแน่เราจะไปคุยกับคุณภาณุไตรเวชผู้เขียนหนังสือในสาธารณรัฐไวมาฮิตเลอร์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคุณภาณุอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณภาณุค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ในฐานะที่เป็นผู้เขียนหนังสือในสาธารณรัฐไวมาฮิตเลอร์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและเป็นหนังสือขายดีมากนะคะคุณภาณุก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์เยอรมันแบบที่ popular ไปแล้วล่ะถามคุณภาณุก่อนเลยว่าคุณภาณุเห็นภาพนี้แล้วคุณภาณุคิดยังไงคะ
ถ้า ความรู้สึกจริงๆตอนแรกคือรู้สึกว่ามันตลกครับ เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันว่าเรดการ์ดเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเป็น หน่วยกลุ่มของคนจีนใช่ไหมครับ ซึ่งเขาก็จะมีอุดมการณ์อย่างหนึ่งที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ ในขณะที่การท่า salute เหมือนกับท่าไฮฮิตเลอร์อย่างเงี้ยมันก็เป็นอุดมการณ์ของฟาสซิสต์ซึ่งจริงแล้วสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกันอยู่อย่างมากเลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งความรู้สึกของผมผมก็ยังตอนแรกก็ยังต้องพยายามคิดในแง่ดีว่าเอ๊ะหรือว่าเรดการ์ดเขาก็จะมีท่า
ค่ะ
salute อะไรแบบนี้เหมือนกันซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ส่วนนั้นแต่ก็รู้สึกว่ามันตลกดีตอนแรก
ค่ะ มันอาจจะเป็นไฮบริดก็ได้นะคะเมื่อมาตกอยู่ในมือของเยาวชนไทยแล้วค่ะคุณภานุคือเขาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าฟาสซิสต์กับคอมมิวนิสต์ในเยอรมันนั้นเป็นศัตรูคู่แข่งกันค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ คุณภานุรู้สึกว่ามันตลกแล้วหลังจากนั้นคุณภานุรู้สึกยังไงอีกไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องหรืออะไรหรือก็น่ารักดีเป็นแค่การแต่งตัวแฟนซี
อาจจะต้อง ขอแยกเป็น สองประเด็นก่อนละกันนะครับคือในตัวชุดเนี่ยหมายถึงว่าการคอสเพลย์การแต่งแฟนซีเป็น
ค่ะ
Red Guard หรือว่าเป็นนาซีเองก็ตามเนี่ยมันผิดไหมนะครับอันนี้คงต้อง ผมก็แม้แต่ตัวผมเองก็คงพูดได้ไม่เต็มปากเพราะมันผิดนะครับเพราะว่าอย่างในหนังสือของผมเนี่ยตัวหน้าปกมันก็จะมีเหมือนกับมีทหารที่แบบแต่งชุดเป็นนาซีอยู่ถึงแม้ว่าพยายามทำไม่ให้เห็นตราสวัสดิกะก็ตามนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการจะพูดถึงประวัติศาสตร์ในยุคนั้นเนี่ยมันก็คงหลีกเลี่ยงยากที่จะนำเอาสัญลักษณ์นำเอาภาพอะไรบางอย่างมาใช้นะครับฉะนั้นในส่วนตัวมันเองเนี่ยมันอาจจะไม่ผิดแต่ว่าเท่าที่ผมตามเรื่องมาเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมรับน้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำไมถึงจะต้องมีสิ่งนี้อยู่ในกิจกรรมรับน้องนะครับ
ค่ะ
ตัวคนทำเนี่ยทำด้วยความตั้งใจอะไรเขารู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจหรืออย่างที่ ถ้าพี่แขกพูดคือว่าจริงๆแล้วอาจจะทำมาเพื่อเยาะเย้ยเสียดสีไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับมันต้องอันนี้คงต้องไปดูในรายละเอียดว่าตัวสัญลักษณ์นาซีหรือสัญลักษณ์ของเรดการ์ดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันถูกเอามาใช้ในแง่ไหนครับ
คุณภานุคะแล้วในเยอรมันเองเนี่ยเราสามารถแต่งชุดเลียนแบบฮิตเลอร์นาซีเพื่อเยาะเย้ยเพื่อ satire เพื่อล้อเลียนได้ไหมคะ
ผมคิดว่าได้นะครับเพราะอย่างกรณีล่าสุดที่มันจะมีภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องฮิตเลอร์ที่อยู่ดีๆฟื้นคืนชีพกลับมาสร้างจากขายดีมากนะครับ Er wieder da ผมกลับมาแล้วนะครับก็จริงๆก็เป็นภาพยนตร์เขาเรียกว่าเป็นกึ่งๆสารคดีด้วยซ้ำที่แบบเอาตัวฮิตเลอร์เนี่ย นักแสดงแต่งตัวเป็นฮิตเลอร์แล้วก็เข้าไปเดินท้องถนนแล้วก็พูดคุยกับผู้คนแล้วก็กล้องก็จับไปที่ปฏิกิริยาว่าบางคนก็ชิงชังบางคนก็เกลียดมากๆหรือบางคนก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องเฮฮานะครับผมคิดว่ามันมีการใช้ฮิตเลอร์เนี่ยเพื่อบางเป้าหมายอื่นอยู่ที่ไม่ใช่แค่ชื่นชมหรือว่านิยมชมชอบอย่างเดียวมันมีการใช้เพื่อเย้ยหยันหรือเพื่อการเสียดสีอยู่ด้วยครับ
เคยเหมือนเคยอ่านที่ไหนอะค่ะคุณภานุบอกว่าถ้าเราแต่งตัวแบบแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์นาซีในเยอรมันเนี่ยถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายจริงหรือเปล่าคะ
ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆที่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสงครามหรือว่า
ค่ะ
โยงไปถึงสงครามเลยเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นสิ่งผิดใช่ครับอันนั้นมีอยู่จริงแบบเส้นตราสวัสดิการเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้เลยแต่ผมเข้าใจว่าเป็นกฎหมายที่อันเนี้ยมันเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองใหม่ๆเลยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้อาจจะไม่เป็นไรแล้วอาจจะมีการคลี่คลายลงแล้วนะคะแต่ว่าถ้ามองจากมุมมองของคนอิสราเอลแม้ว่าจะกระทำสิ่งนี้ในประเทศไทยแล้วไม่ว่าจะทำด้วยเหตุผลไหนคุณภานุก็รู้สึกว่ามันก็
ใช่ครับ
offensive หรือว่าเป็นสิ่งที่ไป กระทบกระเทือนจิตใจเขาอยู่ดีหรือเปล่า หรือคุณภานุมองว่าเป็น freedom of speech เอ้ยต้อง tolerate สิต้องมีความขันติต้องอดทนต่อการถูก พูดถึงบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับผมคิดว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่ามันอยู่ที่บริบทของการเอามาใช้ ซึ่งเราก็ตอนนี้เท่าที่ข้อมูลที่มาก็ยังไม่มีใครชัดเจนว่าเอามาในแบบไหนนะครับ คือผมอาจจะขอโยงเทียบกับครั้งสุดท้ายที่มันมีกรณีคล้ายๆแบบนี้ที่เหมือนกับเป็นงานพิธีรับปริญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ก็จะมีรูปแบบเหมือนกับ
ค่ะ
ผมจะไม่ได้เหมือนกับเป็นพวกซุปเปอร์ฮีโร่หรืออะไรอย่างนี้แล้วก็มีฮิตเลอร์อยู่ในนั้น
อืม
นะครับ อันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความไม่ใช่อยู่ค่อนข้างสูงนะครับในแง่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่างานรับปริญญามันเป็นงานที่แบบว่าทำขึ้นมาเพื่อเชิดชูคนเพื่อที่จะต้องการอะไรแล้วแบบการ
อืม
ผมก็จำรูปมันไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยมันมีในไปในทางที่ลบกว่านะครับอันนี้เราก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นบริบทของการรับน้องนะครับทำไมเขาถึงต้องแต่งเป็นเรดการ์ดเขาต้องการที่จะ
อืม
เอาภาพเนี้ยนะครับเขาต้องการเอาภาพของฮิตเลอร์เอาภาพของเรดการ์ดเนี่ยไปใช้เป็นส่วนไหนของพิธีกรรมแล้วกันนะครับผมพูดอย่างนี้
แต่ทีนี้ถ้าเราโยงว่าการรับน้องเมืองไทยซึ่งจะเน้นระบบโซตัสเน้นระบอบอำนาจนิยมการมีอำนาจเด็ดขาดของรุ่นพี่รุ่นน้องตรงนี้มันก็เลยเหมาะสมดีที่จะเอามาเป็นแฟนซีในงานรับน้องหรือเปล่า
นะครับ จุดนี้แหละครับที่ผมคิดว่ามัน
ค่ะ
ซึ่งผมไม่สามารถฟันธงได้ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่ผมคิดว่ามันก็มีความน่ากลัวอยู่มันมีความน่ากลัวอยู่ว่าเขาอาจจะ ใช้สัญลักษณ์ตรงนี้หรือใช้ภาพตรงนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยคนเราจะต้องมีระเบียบวินัยเหมือนกับพวกนาซีหรือเหมือนกับพวกเลกาติสมมตินะครับถ้าเป็นในแง่นี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ค่ะทีนี้ สำหรับคุณภานุเองนะคะคุณภานุคิดว่าคนไทยอย่างน้องๆกลุ่มเนี้ยเขารู้เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวแค่ไหนคะ
ผมคิดว่าเขารู้เยอะนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยภาพยนตร์ที่ดังมากที่เพิ่งได้รางวัลเมืองคานถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะไม่ใช่คานนะครับก็คือ Son of Saul ซึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอยู่เหมือนกันหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวฮอลลีวูดเองก็ทำหนังมีหนังดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Schindler's List หรือว่า The Pianist ที่เกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าปัญหาคือเวลาเราคนไทยเสพประวัติศาสตร์พวกนี้มันจะมี ความแยกส่วนบางอย่างอยู่คือพอ เรามองเห็นแบบยิวฆ่านาซีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นาซีฆ่ายิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโยงไปเลยว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนเลวฆ่าคนดีอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราจะไม่มองว่าเฮ้ยเขาเป็นใครในประวัติศาสตร์คือเราก็จะ
ค่ะ
เราพยายามที่จะเอาคำว่าคนดีคนเลวไปใส่อย่างนี้ไม่แทนตัวละครไปหมดเนี่ยครับมันทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยมันเป็นห่วงๆอ่ะมันเลยเต็มไปด้วยแบบคนดี
ค่ะ อืม
สู้กับคนเลวคนเลวทำร้ายคนดีคนดีพลิกกลับมาชนะในท้ายสุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ภาพอะไรของประวัติศาสตร์ขึ้นมาเลยนอกจากแบบว่าคนดีคนเลวนะครับซึ่งผมว่าจุดนี้ที่มันทำให้ถึงแม้ว่าคนเราจะถึงแม้ว่าคนไทยจะรู้ว่าเคยเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นเนี่ยมันไม่ไปเชื่อมโยงกับอะไรอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ คือเหมือนค่ะ คือคุณภานุกำลังจะบอกว่าคนไทยรู้แหละเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รู้จากการอ่านบันทึกของแอนแฟรงค์ดูหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่มีเรื่องราวเหล่านี้อยู่แต่เราจะอินแบบเป็น emotional คืออินว่าโอ๊ยเศร้าจังเลยคนยิวโดนฆ่า แล้วก็แต่เราไม่โยงกับประวัติศาสตร์ภาพใหญ่แล้วเราก็อินกับตายแล้วพ่อแม่ลูกต้องพรากจากกันน้ำหูน้ำตาไหลท่วมโรง
ใช่ครับ
หนังแต่พอออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ทำไม
ใช่ครับเหมือนกับเราไม่รู้ว่ามีอุดมการณ์อะไรอยู่ข้างหลัง
ค่ะทำไมเขาต้องลุกขึ้นมาฆ่ากันใช่
ใช่หรือว่าเขาสู้กันเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเรดการ์ดเป็นใครมาจากไหนเกี่ยวอะไรกับนาซีคือเรามีความคิดตลกๆว่าคนดีทุกคนในประวัติศาสตร์เป็นพวกเดียวกันหมดเลยแล้วก็ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันอะไรแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะเราอาจจะดู Farewell to my concubine แล้วก็ไม่โฟกัสเรื่องงิ้วจนลืมเรื่องปฏิวัติวัฒนธรรมไปเลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณคุณภานุไตรเวชมากที่มาร่วม เป็นเสียงนะคะร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กับรายการ In Her View ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมแล้วมาคุยต่อถึงภัยใกล้ตัวว่าเขาพบสารปนเปื้อนนะคะในน้ำพริกสำเร็จรูปที่เราคิดว่าอุ้ยกินน้ำพริกเนี่ยกินแล้วจะสวยกินแล้วดีต่อสุขภาพเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2% ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องใกล้ๆตัวบ้างเรื่องอาหารการกินนะคะนายแพทย์อภิชัยมงคลอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าสำนักคุณภาพและความปลอดภัยทางอาหารแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะ14 แห่งร่วมกับอย.ค่ะไปสำรวจน้ำพริกบริโภค น้ำเขาเรียกว่าอะไรคะน้ำพริกพร้อมบริโภคนะคะปรากฏว่าเจอที่ไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยเยอะมากเรามาดูกันนะคะว่าที่เขาเก็บตัวอย่างมาตัวอย่างน้ำพริกพร้อมบริโภคที่จำหน่ายตามตลาดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมเก็บมาสำรวจนะคะเก็บมาตรวจเนี่ย 1,071 ตัวอย่างพบว่าไม่ผ่านมาตรฐาน 164 ตัวอย่างคิดเป็นร้อยละ 15 ร้อยละ 15 นี่ไม่น้อยนะคะนี่น้ำพริกบริโภคแบบเปียกก็คือน้ำพริกที่มันมีความชื้นอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม 346 ตัวอย่าง ไม่ผ่านมาตรฐานถึง 84 ตัวอย่าง 24% นะคะ น้ำพริกแบบแห้งแบบที่เป็นน้ำพริกปลาป่นกุ้งแห้งทั้งหลายจะเป็นน้ำพริกแบบพริกเผาพริกผัดนะคะ 725 ตัวอย่าง ไม่ผ่านมาตรฐาน 80 ตัวอย่างคิดเป็น 11% นี่มาดูนะคะว่าที่ไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยเพราะว่าไปพบอะไรเพราะว่าสิ่งที่พบนะคะกรดเบนโซอิกวัตถุกันเสีย พบมากที่สุดในน้ำพริก ซึ่งข้อกำหนดอ้างอิงตามมาตรฐานโคเด็กซ์นะคะบอกว่าวัตถุกันเสียต้องไม่เกิน 1,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่ไปพบในน้ำพริกดูไปก่อนเลยนะคะในน้ำพริกแบบแห้งเนี่ยแบบน้ำพริกปลาป่นน้ำพริกนรกทั้งหลาย จากพบสูงถึงอย่างนี้เขาไม่ให้ใส่เกิน 1,000 มิลลิกรัมนะคะคุณผู้ชมแต่พบเจอถึง 1,089 จนถึงแขกเจอตัวเลขนี้แล้วแขกตกใจ 6,872 มิลลิกรัม แบบตายแล้วนะคะ แบบอกอีแป้นจะแตกอ่ะคือ 6,872 มิลลิกรัมเนี่ยจะใส่ให้เยอะไปไหนคะกะว่าจะกินไม่บูดไปถึงชาติหน้าเลยหรืออะไร ปริมาณที่พบในน้ำพริกแบบเปียกค่ะ 1,500 ถึง 14,000 มิลลิกรัม อันนี้กินไปอีก 3 ชาติก็ไม่บูดเลยนะคะ พบการปนเปื้อนจุลินทรีย์แล้วก็เชื้อโรคอาหารเป็นพิษเกินมาตรฐาน คิดเป็น 4.7% เชื้อโรคอาหารเป็นพิษ เช่น Bacillus cereus เชื้อ Clostridium perfringens อันนี้ก็จะทำให้เป็นโรคอาหารเป็นพิษได้ วัตถุกันเสียนะคะ พบในน้ำพริกเนี่ย 29.7% พบในน้ำพริกแบบแห้ง 12% ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสิ่งที่แขกอยากจะบอกก็คือว่าพอตัวเลขแบบนี้ออกมานะคะ บอกว่าโซนของจังหวัดที่อันตรายที่พบแบบที่มันมีปริมาณสารเคมีเยอะเกินไป พบที่เชียงใหม่เชียงรายค่ะ เยอะที่สุด รองลงมานะคะ คือพบที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วส่วนใหญ่มาจากผลิตภัณฑ์ชุมชน สิ่งที่แขกอยากจะบอกก็คือว่าผู้บริโภคเนี่ยเจอน้ำพริกวิดีต่อสุขภาพวิโอท็อปวิชุมชน ต้องดีแน่ๆเลย เราก็ซื้อแต่ปรากฏว่าพอมันตรวจออกมาแล้วมันไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นภาครัฐนะคะต้องเข้าไปช่วยสร้างมาตรฐานพัฒนาองค์ความรู้ให้กับชุมชนนะคะ ในการผลิตสินค้าให้มันได้มาตรฐาน ไม่อย่างนั้นแบรนด์โอท็อปที่เราอุตส่าห์ปั้นกันมาจนมันเป็นเศรษฐกิจของชุมชนนะคะ มันก็จะเสียหายไปอย่างน่าเสียดายค่ะคุณผู้ชมน่าเสียดายนะคะ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้ว รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ